สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่อง apichayalerdp ครับ ผมอาจารย์ต๋องKarma Tarot นะครับ ก็มาทำนายดวงครับประจำเดือนนะฮะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะฮะ ในเดือนนี้นะครับ ผมจะพูดในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญ แล้วก็เลขนำโชคให้กับตัวคุณด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ การทำนายนี้ฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ให้ คุณลองฟังดูแล้วกันว่าอันไหนมันใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุด หรือจะฟังได้ทั้งสองอันเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็ ยังไม่เคยกด subscribe นะครับ ก็ฝากกด subscribe ช่องผมไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น ค่าครูให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆคุณได้ลองฟังดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะครับผม ลองมาฟังในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดี ชาวลัคนาราศีกุมนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับผม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะฮะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้บ้างนะครับ มาขอให้ เฮงเฮงเฮงนะฮะ ในช่วงเดือนนี้กลุ่มเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขออนุญาตสับไพ่นิดหนึ่งนะครับ กุม อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะฮะ ขอให้เฮงเฮงเฮงละกัน โอเค เริ่มต้นกันเลยดีกว่า นะครับ กุมครับ เป็นยังไงบ้าง อืม ใบแรกมาก็ นิดนึงนะ <laughs> ต่อมาครับ ใบแรกนะฮะ ผม ผมลืมบอก ได้เป็น เอ่อ Nine of Swords นะครับ ต่อมาเป็น Six of Wands นะฮะ ต่อมาจะเป็น Two of Pentacles Princess of Pentacles หรือ Page of Cups เอ้ย Page of Pentacles นั่นเอง The Moon นะครับ The Lover โอ้ ไม่ได้เจอนาน The Hangman และสุดท้าย The Sun อ่า โอเคนะ โอเคนะ ทั้ง The Moon ทั้ง The Sun มานะ ถือว่าน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ ซึ่งเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันมันเกิดจากความที่ตัวคุณเองเนี่ย พูดง่ายๆเลยนะ คิดไปเองนะครับ แล้วก็เหมือน เหมือนคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะไปอ่ะนะฮะ ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลใจอะไรกับตรงนี้มันมากนะครับ ไพ่ Energy ที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เอ่อ เป็น Major Arcana นะครับ อืม สี่ใบเนี่ยนะฮะ เป็นไปในทิศทางที่ดีสองใบนะครับ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่เขามาเตือนอะไรบางอย่างนะฮะ สองใบ ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับ แล้วก็เดือนนี้นะฮะ น่าจะมีอะไรที่ <coughs> เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับตัวคุณค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับกุม เพราะฉะนั้น เอ่อ เต็มที่นะฮะ แล้วก็สู้ๆนะครับ กับมันนิดนึง ผมมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่าคุณเริ่มต้นมาเนี่ยได้เป็น Nine of Swords ขึ้นมานะครับ แสดงว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกเครียดนะฮะ กังวลใจนะครับ รู้สึกว่า เอ่อ เหนื่อยล้าหรือมีความกังวลใจรอบด้านอะไรอยู่พอสมควรเลยล่ะ เนื่องจากบางอย่างนะฮะ มันอยู่ในสภาวะที่มันไม่เคลียร์นะฮะ แล้วก็คุณอยากอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างในช่วงนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างใจที่คุณคิด ซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างเครียด ค่อนข้างกังวลใจ บางทีบางคนอาจจะเหมือน เอ่อ เอาตัวเอง นอนไม่หลับเลยอะนะฮะ หลับไปก็ผวา รู้สึกเหมือนเอาสภาวะอะไรหลายๆอย่างมาทำให้ตัวคุณเนี่ยมันกังวลใจไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยวางได้ก็ยังดี อย่างที่ไพ่ในรับสอดขึ้นมานะครับ มันเป็นแบบ เอ่อ อาจจะมีโด่งมีดาบอะไรขึ้นมา แต่คุณอย่าลืมว่ามันยังมีผ้าห่มนะครับ ผ้าห่มมันคือสิ่งที่ยังปกป้องคุณอยู่นะครับ แล้วก็ยังดูแลช่วยเหลือตัวคุณอยู่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ว่ามีเรื่องร้ายอะไรไปซะหมดนะฮะ เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องพยายาม action ในส่วนของเรื่องการงานนะครับ ลงแรงนะครับ เต็มที่กับงานนิดนึง บางทีการงานของคุณอาจจะมีเรื่องที่ให้ต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งการตัดสินใจในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลนะครับ ให้กับตัวคุณเนี่ยค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ ว่ามันอาจจะเขาเรียกเหมือนเป็น big decision นะครับ ที่อาจจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันจะไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ จะเป็นในส่วนของทั้งเงินนะครับ หรือว่าเอ่ออะไรหลายๆอย่าง เพื่อนร่วมงานก็ตามนะครับ เพื่อนร่วมงานที่คุณอาจจะต้องไปร่วมงานด้วยเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่ไม่อยากที่จะไป เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ไม่อาจที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือไม่อยากจะทำอะไรที่ มันเหมือนต้อง ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แล้วก็กังวลใจไปหมดแหละนะฮะ มันจะเป็นเวนั้นซะมากกว่า แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องรับภาระในส่วนของเรื่องการทำงานพอสมควรนะครับ ถามว่าถ้าคุณเต็มที่กับมัน หรือว่าจัดสรรในส่วนของเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไป มันก็จะไม่มีอะไรที่รุนแรงอะไรมากมายนะ เอ่อ บางคนอาจจะกังวลใจจนถึงขั้นที่ว่าฉันจะโดนออกจากงานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมเท่าที่ผมมองนะ ผมยังมองว่าคุณยังไม่มีเกณฑ์ที่เหมือนจะต้องลาออกจากงานหรอก คือเหมือนอาจจะเหมือนลดเงินเดือน หรือว่าอาจจะมีการลดส่วนนั้นส่วนนี้ลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับบางคนนะครับ เอ่อ ก็ต้องยอมรับสภาพไปนะฮะ ตรง ตรงนี้คือต้อง ต้องทนกันพอสมควรแหละนะฮะ ด้วย ด้วยโอกาสหรืออะไรก็ตามเนี่ย ยัง ยังไม่แนะนำให้ที่บางคนที่จะเหมือนออกจากงานแล้วก็เหมือนไปอยู่บ้านเฉยๆ หรือว่าเครียดจากงานแล้วแบบทนไม่ไหวแล้วลาออกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กลัวว่ามันจะออกไปแล้วเนี่ย มันจะออกแล้วอยู่ยาวเลยอะนะฮะ ไม่ควรดีกว่านะครับ ต่อมานะฮะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะครับ การเงินคุณเหมือนมีความกังวลใจในส่วนของเรื่องการเงินอยู่พอสมควรนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องหนี้สินนะครับ ที่คุณยังมี ยัง ยังไม่สามารถเคลียร์ได้หมดไปเลยนะ แต่ถามว่ามันยังพอมีเงินที่เข้ามาให้คุณยังพอหมุน ยังพอจำกัดจำเขี่ยอยู่ไหม ผมบอกได้เลยว่ายังมีนะครับ ก็คือยังพอที่จะไปหาหมุนได้ แต่ไม่แนะนำนะว่าให้ไปเหมือนพวกกู้พวกเหมือน กู้พวกรายวันอะไรเงี้ย เพราะว่าแลดูแล้วถ้าคุณไปกู้อย่างนั้นมา คุณมีเกณฑ์ที่จะผ่อน คืนไม่หมด แล้ว อาจจะโดนเหมือนพวก เงินท่วมอ่ะเกิดขึ้นนะฮะ ต้อง ต้อง ต้องระวังตรงจุดจุดนี้ด้วย เพราะว่าถ้ายิ่งอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกทุกอกทุกใจหรือว่ายิ่งเครียดมากกว่าเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ การเงินนะฮะ ถ้าช่วงนี้เนี่ยอย่าง อย่างที่ไพ่มันขึ้นมา บางคนมันยังมีหนี้สิน ยังมีความเครียด ยัง ยังต้องหมุนเงินอยู่นะฮะ ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้จ่ายเหมือนเป็นการเปย์ตัวเอง เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเนี่ยว่ามีความรู้สึกนะ ผมมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเหมือนอยากจะได้ของอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็อาจจะเหมือน เหมือนเปย์ตัวเองอะนะ ถ้า ถ้ายังรู้สึกว่า ยังมีการช็อตอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่แนะนำให้ซื้อดีกว่านะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปจะดีกว่านะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครที่ เอ่อ เหมือน <coughs> จำเป็นดีกว่า ถ้าใครที่มีลูกอยู่แล้วเนี่ย แล้วเหมือนช่วงเนี้ยลูกแบบเว้าวอนที่แบบเอออยากจะได้ของเนี่ย ก็อาจจะต้องเคลียร์กับลูกให้ชัดเจนนิดนึงนะ ว่าแบบเออก็ยังไม่พอนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณที่แบบเหมือนแบบ พอที่จะซื้อให้ลูกไหว นะครับ ก็แล้วแต่คุณละกันนะครับผม โอเคสำหรับท่านใดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องในครอบครัวนิดนึง ผมอยากจะแนะนำนิดนึงว่าสำหรับท่านใดที่มีเกณฑ์ที่อยากจะมีลูกมีบุตรนะครับ ช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เอ่อ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆละกันสำหรับท่านใดที่อยากจะมีลูกนะครับ ลองดูนะฮะ เอ่อ ลองมาดูในส่วนของเลขนำโชคดีกว่านะครับ เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนา ราศีกุมนะฮะ จะมีเลขอะไรบ้างนะครับ ราศีกุมครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าเลขคุณมีเลขอะไรบ้างที่จะนำโชคให้กับคุณในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อืม โอเค อ่ะ เลขนะครับ อย่างแรกเลยนะ เลขหก นะครับ เลขหกจะนำโชคให้กับตัวคุณ แล้วก็เลขสองครับ เลขสอง เลขหก เลขสอง อืม แล้วก็มี เลข ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เลขสิบสาม อืม หนึ่งสามสามหนึ่ง ลองดูนะครับ แล้วก็ท่านใดนะที่ จะไปเสี่ยงโชค ลองเสี่ยงโชคหนึ่งเลยนะ กับคนที่เด็กกว่า สอง กับคนที่ดูอวบๆกว่า นะฮะ แล้วถ้าเขาผู้หญิงนะ ผู้หญิงที่เป็นขาวๆอวบๆกว่า จะนำโชคมาให้กับตัวคุณ หรือไปแต่ไปอีกเวนึงคือไปแบบเวเด็กเลยอะ่ะ อย่างนั้นน่ะเขาจะมีเวที่นำโชคให้กับตัวคุณ แล้วก็สำหรับท่านใดที่มีแฟนนะครับ ลองให้แฟนคุณหยิบให้สินะครับ หรือเลขที่มันเกี่ยวข้องกับแฟนคุณน่ะนะฮะ จะนำโชคให้กับตัวคุณได้ค่อนข้างดีนะฮะ อันนี้แนะนำไว้นะครับ อ้ออีกเลขหนึ่งขอโทษที หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อืมนะฮะลองดู เอ่อต่อมานะฮะในส่วนของ เรื่อง สุขภาพนะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศี กุมช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับนะครับกังวลใจเครียดนอนหลับไปผวานะฮะอาจจะหาโอกาสนะครับสวดมนต์ก่อนนอนนะครับทำจิตใจให้มันสงบนะฮะจะดีมากๆนะครับแล้วก็ ดูแลนะครับในส่วนของพวกกลุ่มภูมิแพ้นะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับทางอากาศนะครับไม่อยากจะให้แจ็คพอตเจอพี่โคนะก็ระวังดูแลตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับท่านใดที่เป็นผู้ชายนะฮะก็ดูแลในส่วนของอวัยวะเพศนะครับแล้วก็ พวกกลุ่มริดสีดวงนะครับลำไส้ใหญ่ให้ดีๆนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบางทีเหมือนพวกท้องผูกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะให้ดูเบาๆหน่อย สำหรับเพศหญิงนะฮะดูแลในส่วนของมดลูกครับ ซีสอะไรอย่างเงี้ยลองมีโอกาสไปเช็คได้ไปเช็คดูนะครับ แล้วก็ริดสีดวงเช่นเดียวกันทานอะไรที่มันเป็นไฟเบอร์นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยมันมีการขับถ่ายง่ายไม่ต้องเบ่งนาน นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ระมัดระวังในส่วนของพวกที่เป็นภูมิแพ้ที่มาจากเหมือนพวกเกสรดอกไม้นะครับคุณมีอาการที่อาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เรื่องการทำบุญนะครับการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีโอกาสไปวัดเลย ไปวัดทำบุญสังฆทานเสร็จแล้วนะฮะ เอ่อเติมน้ำมันตะเกียง นะครับเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็เอ่อไหว้พระนะฮะแล้วก็ เอ่อ กรวดน้ำเลย ณ ณ ณ หลังจากที่เวลาเราสังฆทานเสร็จนะครับ ถวายสังฆทานเสร็จ อย่างที่สอง มีโอกาสถวายหลอดไฟได้ก็ดีนะครับ ซื้อหลอดไฟถวายหรือว่าซื้อเทียนเป็นคู่ หลอดไฟนี่ก็เป็นคู่นะครับ แล้วก็เทียนก็เป็นคู่ จะยิ่งดีมากๆนะฮะ แล้วก็ ท่านใดนะครับที่มีโอกาสมีกำลังทรัพย์ที่มันเพียงพอนะฮะ ลองทำบุญกับเด็ก นะครับ ลองทำบุญกับเด็กดู อาจจะเป็นบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อน หรือว่าเป็นบ้านเด็กกำพร้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาตามทุนทรัพย์ที่คุณไหว ไม่ต้องเอาให้มันหนักมากจนเกินไป การทำบุญเอาให้แบบ ถ้าทำให้ คนอื่นแล้วตัวเองเป็นทุกข์มันก็ไม่ดีนะครับ แต่ว่าเอาให้แบบเป็นเหมือนการให้ทานนะครับ ก็จะดีมากๆเช่นเดียวกัน นะครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ถ้าตรงง่ายเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรลองคอมเมนต์กันข้างล่างนะครับ ผมอยากรู้ครับ ผมอยากทราบ feedback เหมือนกันว่าตรงหรือไม่ตรง แล้วก็เอ่ออยากจะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะฮะ ชาวกุมว่าเอ่อช่วงนี้ไหนๆจะเป็นทั้งโค วิดในช่วงนี้ด้วยมันมีการระบาดนะฮะ ก็สวมแมสนะครับ แล้วก็ พกแอลกอฮอล์นะฮะ เช็ดมือล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ เอ่อล้างมือบ่อยๆ ดูแลร่างกายแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ